สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขัน ฟุตบอล TO BE NUMBER ONE CHAMPION CUP ของจังหวัดกำแพงเพชรในเขตอำเภอคลองลานนะครับ นัดที่3เพื่อเก็บคะแนนเอาอันดับ1อันดับ2ไปเล่นในระดับจังหวัดนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมองค์การบริหารส่วนตำบลสักงามอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวกับทีมอบต.โป่งน้ำร้อนอยู่ในชุด เสื้อสีฟ้านะครับผู้ตัดสินฝั่งนี้สามารถชัชวาลครับฝั่งโน้นวิรุณสังหยงนะครับผู้ดำเนินงานจากการแข่งขัน ที่ว่าการอำเภอ คลองลานนะครับนำโดยท่านนายอำเภอธีรศักดิ์ลิขิตกับปลัดบัญชาวามลุน และก็เจ้าหน้าที่พนักงาน ผู้บริหารและก็อีกหลายๆฝ่ายหัวหน้าส่วนที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้คะแนนไทยนำ อยู่ครับ อันดับหนึ่งกับอันดับสองครับโป่งน้ำร้อนสีฟ้าครับ สีเขียว อบต.สักงามครับ อย่างที่บอกไปเมื่อเช้านะครับ สักงามในฟุตบอลหญิงติดทีมชาติไป หลายคนแล้วครับหลายยุคหลายสมัย เขาสักงามเปิดตรงนี้ออกครับตามไม่ทันครับตรงนี้
ไอ้จอมมึงเล่นเซนเตอร์ไปทุ่งนี้
ถึงเวลาแรกเดี๋ยวก็รู้นะครับเวลาก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว บอล ทางฝั่งทีมเสื้อสีฟ้าครับ อบต.โป่งน้ำร้อน เปิดด้านข้างออกมาเปิดเป็นบล็อกนิดนึงใจเดี๋ยวมาลูกนี้วัฒนาภูมิรำ วัฒนาภูมิรำสับขาหลอกเปิดซ้ายค่อยซ้ายโป้งครับ ไม่ผ่านกองหลังจากประตูมาเล่นเป็นผู้เล่นนะครับ หมายเลข2ของทางฝั่งของเราสักงามมากโดน เปิด ออกมาด้านนี้ เปลี่ยนบอลมาทางซ้ายครับลูกนี้อดิศรศรีผง สายยาวมาให้กับกิตติแกว่งธัญกิจ ให้กิตติไหลไป จับไม่อยู่ครับตรงนี้โดน สกัดออกมาได้ครับบอลเป็นวัฒนาภูมิลำตัดบอลได้ วัฒนา ลูกนี้ ปนกร ออกมา วัฒนาภูมิลำล็อกระยะ90องศาเปิดทะลุช่องออกซ้ายมา สับด้วยซ้ายโอ้โหโอ้โห ออกจนได้ครับ โอ้โห ยิงไปฉลับกองหลังของทางฝั่งทีม อบต.สักงามขึ้นนำไปนะครับ1-0จากผู้เล่นหมายเลข27วุฒิพัฒน์ชื่นวงครับ เป็นประตูสำคัญเลยครับ ในนัดสำคัญ กิตติแกรมธัญกิจ กิตติ วัฒนาภูมิลำฝากไว้ สวัสดิ์เปิดตามน้ำต่อไปครับวรานนท์พรหมเสนวรานนท์มาโอ้โห ยังทันหรือไม่ ไม่ทันครับตรงนี้บอลออกครับ บอลทุ่มของระหว่างทีม ของต่อโป่งน้ำร้อน ทุ่มไกลเข้ากลางไปยิงทันทีครับแม่ วัฒนาภูมิลำ ไหลไว้แม่โดนเข้าด้านหลังฟาวครับผู้ตัดสินสามารถชัชวานเป่าให้ทางฝั่งทีมอบต.โป่งน้ำร้อนได้ฟรีคิกครับจังหวะที่วัฒนาภูมิลำ โดนเข้าฟาวครับ วุฒิพัฒน์ทีมวงจะเป็นคนเปิดตรงนี้ขึ้นไป ผู้ทำประตูเมื่อสักครู่ วุฒิพัฒน์ เท้าเอวเด้งซ้าย ยิงไกลหน้าทางครับโอ้โหนี่ไม่ได้ลุ้นครับ ใครอยู่ไกลลูกฟุตบอลช่วยส่งเสริมมาด้วยสำหรับลูกที่ออกไปครับ เพื่อเกมจะได้ไหลลื่นต่อเนื่อง เดินต่อครับณัฐวัฒน์สาวีแป๊ะ ณัฐวัฒน์เปิดมาโอ้โหลูกนี้จิรวัฒน์ เที่ยวสัญจกรจากรู้ช่องมา แปะมาให้โอ้โหเล่นณัฐวัฒน์สาวีแป๊ะเบิร์ดออกมา ณัฐวัฒน์สาวีแป๊ะจับไม่ทันครับโดนโป่งน้ำร้อนตัดบอลได้เกี่ยวนี้กระชากกินพื้นที่ไปครับผู้ทำประตูเมื่อสักครู่วุฒิพัฒน์โอ้โหไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ พอกลับทีก็ได้ลุ้นเหมือนกันจังหวะที่ของโป่งน้ำร้อน เริ่มเกมก็ต่อครับผู้รักษาประตูไม่รู้ว่าชื่ออันหยางกัน พอเปลี่ยนจากกิตทีแกว่งธัญกิจออกมา พาบอลไปไม่ได้ครับโดนบล็อก ออกไปเป็นบอลทุ่ม ของทางฝั่ง น่าจะเป็นณัฐพงษ์โพนสูงเนินผู้รักษาประตู ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมอบต.สักงาม สักงามทุ่มเข้ามา ไม่ผ่านวัฒนาภูมิรำ
หมดครึ่งแรกนี่ประชาสัมพันธ์กับข้าวยังเหลือนะทีมไหนนักกีฬาคนไหนหิวมาเอาได้เลยที่กองอำนวยการเรา
ครับ ครับ
มีทั้งข้าวมีทั้งกับข้าว
มีข่าวดีมาบอกนะทั้งคนดูท่านผู้ชม ที่มานักกีฬา ข้าวกับข้าวยังเหลือนะครับ เชิญได้เลยที่เต็นท์กองอำนวยการครับข้าวกับข้าว โอ้เกี่ยวพลิกไป ซ้ายซ้ายหูไม่เข้ากรอบลูกหน้าปากจมูกโอ้เสียดายไป ทั้งคืนนะครับลูกนี้ วัชระแก้วเชียงครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าเข้า ได้ลุ้นเลยครับทางฝั่งทีมอบต.สักงาม เริ่มกันต่อครับทางฝั่งทีมอบต.โป่งน้ำร้อน วีรพัฒน์จันมาเปิดไกลออกมา เอาลูกนี้ผู้รักษาประตูณัฐพงษ์โพนสูงเนิน ฝากเปิดออกซ้ายไปให้กิตทีแกว่งธัญกิจกิตที มองซ้ายมองขวาไปเองครับ โดนฉกมาแล้วครับแม่ลูกนี้หยุดนิดนึง พานุเทพ เอาติด กิตทีบล็อกออกมา บอลหลุดมาถึง ฝั่งนี้ครับพิพัฒน์จันทระตามไป พิพัฒน์งัดออกมาได้ไหม ได้ทุ่มครับทางฝั่ง ทีม เสื้อสีฟ้า ธนานา ขัดแป้น ทุ่มไกลเข้ามาไปโดนดักไว้ได้ที่จิรวัฒน์เชี่ยวธนกรจิรวัฒน์คืนหลังมา เอาที่พานุเทพนิคมพานุเทพ โอ้โหตรงนี้เปิดเบาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ นะครับ วิรพัฒน์จันมาขวางเปิดมา มองตั้งสวนกลับไปครับมาตรงนี้เขมินหานแก้ว มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับสีฟ้า รอบเก็บคะแนนนัดที่3นัดสุดท้ายของ ทุกทีมครับ มี4ทีมพบกันหมดเท่ากับทีมแข่ง3ครั้ง จาก4ตำบล4เทศบาล2อบต2อบต ไป2เทศบาล2อบต ได้ทุ่มทั้งฝั่งทีม สักงาม จิรวัฒน์ เปิดมาไม่มีใครครับแม่บอลมาถึงกองหลังวุฒิพัฒน์ทีมมงตัดสวนกลับ อ๋อใครถึงก่อนครับเบียดชิงจังหวะมงกันอยู่ครับ บอลลงไปถึงผู้สาวตัวครับณัฐพงษ์โทนสูงเนิน ไหลบอลออกไปทางซ้าย โดนฉกไหมตรงนี้ไม่ครับยังเคลียร์ออกมาได้ทันครับ งานหนัก ข้อแรก1เท่าของทางฝั่งทีมสักงาม ออกสองปอนด์รางวัล วุฒนาภูมิลำ พลิกมาได้ไหมวัฒนาภูมิลำไหลขึ้นหลังมา มาตั้งต้นไม้เลยวุฒิพัฒน์ครับ วุฒิพัฒน์จันทระ ยิงไกลไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ ผู้สาประตู เริ่ม เซตบอลต่อบอลกันใหม่ครับทางฝั่งทีมอบต.สักงาม ฤทธีแกว่งทันติกิจ ฤทธีเปิดไปติดวัฒนภูมิลำ เกี่ยวไปได้ครับลูกนี้ วรานนท์พรหมเสนวรานนท์เปลี่ยนออกซ้ายมา ให้กับวุฒิพัฒน์ที่วงวุฒิพัฒน์ล็อกหลบ หนึ่งคนยิงโอ้โหลูกนี้เกือบได้ลุ้นเหมือนกัน นรพงษ์พลสูงเนินบุญหลาตัวเซฟได้เท้า สกัดออกไปได้ครับ
เดิน
แต่มุมของทางฝั่งทีม
ไปเลย
เสื้อสีฟ้า อบต.โป่งน้ำร้อน
ดันเลย ดันดันไป
วรานนท์ ผู้สาวประตูคว้าไว้ได้ครับนรพงษ์พลสูงเนิน โดนสกัดเคลียร์ออกไป
แต่ไม่ใช่เซนเตอร์เขา
ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง
นักกีฬาใคร
เดมินหานแก้ว ไม่ทุ่มก็ให้ กิจที เดมิน หานแก้วทุ่มเข้ามา จิรวัฒน์โอ้โห ตรงนี้ ผู้ตัดสินวิรุณสังหยงให้กับฝั่งทีมอบต.โป่งน้ำร้อนได้เล่นตรงนี้ขึ้นไป นำอยู่1-0ยกมา ไป เกตถีแกว่งธัญกิจวัฒนาภูมิลำจุดผู้ดงออกข้างมายังทันอยู่ไหม ทันครับลูกนี้วุฒิพัฒน์ชื่นวง เอาลูกนี้ไหลตามมาวุฒิพัฒน์สกัดออกไปได้ครับ แต่ทุ่มครับทางฝั่งทีม สักงามวัชระแก้วเชียงโดนตัดได้ครับ ขวาไป วรานนท์พรหมเสนวรานนท์ ไหลไปทาง ขวา สาดไก่ไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ ยัง0-1เหมือนเดิมสกอร์ยังไม่ขยับครับ สีฟ้าอบต.โป่งน้ำร้อนนำอยู่
เรียกไอ้ปื้มเลยเรียกเลยไอ้ปื้ม
เปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเอาคนในออกมาก่อนคนนอกเข้าไป เพื่อเกมจะได้นักกีฬาจะได้ฟิตกันตลอดครับ แบ่งกันพักแบ่งกันเหนื่อย เริ่มมาใหม่ครับทางฝั่งทีมอบต.สักงาม เปิดไม่ผ่าน วุฒิพัฒน์ชื่นวง สกัดออกไปได้ครับบอลทุ่มของทางฝั่งทีมอบต.สักงามครับ อดิศรศรีหงส์ทุ่มไกลเข้าไปโอ้ยทันหรือไม่ ตัดเข้ามาประตูปัดซ้ำโอ้ไม่มีจังหวะสามโอ้ไม่ตรงกรอบโอ้ยบุญมีแต่วาสนายังไม่ถึงครับโอ้โห ลูกนี้ ลูกแม่ลูกมุมเองเลยครับลูกนี้ ชัยสิทธิ์แก้วสะแสน ชัยสิทธิ์ หมายลูกนี้ กิจทีแก่นธัญกิจโหยโมงไม่ถึงครับบอลไปสูง ได้ทุ่มมาครับทางฝั่งอบต.โป่งน้ำร้อนอ้าว พิพัฒน์จันทระ เกี่ยวมาได้ไม่ผ่านกิตทีแก่นธัญกิจ เข้าถึงก่อนครับผู้รักษาประตู วีรพัฒน์จันมา วีรพัฒน์กว้างเปิดออกซ้ายมา ให้มา พงศกรเย็นอยู่ละพงศกรไปได้หรือไม่หนึ่งคนสองคนจังหวะสุดท้ายไม่มีพื้นที่แล้วครับ บอลออกไป จากงานทุ่มโต้กลับเข้ามาชัยสิทธิ์แก้วสะแสน โอ้ โดน ดักไว้ได้ครับที่วรานนท์พรหมเสนวรานนท์พรหมเสน ที่ออกขวาวัฒนาภูมิลำวัฒนายิงเบาโอ้โหลูกนี้ เกือบไปเหมือนกัน วุฒิพัฒน์จันทระ ออกข้างมา ให้วุฒิพัฒน์ชื่นวง จุดโด่งดังวัฒนาภูมิลำถึงบอลก่อนวัฒนาดึงมา ไหลออกข้างมา เปิดติดบล็อกโอ้โหลูกนี้กิตติกันธัญกิจ ผู้สินให้ทางฝั่งทีมอบต.โป่งน้ำร้อน ได้ทุ่มมาทุ่มไกลคือหลังให้ พิพัฒน์จันทระพิพัฒน์เข้ากลางมาวัฒนาแตะพลิกไป ไหลขวาโอ้จับไม่ทันนะจังหวะ เผลอนิดนึงนะบอลออกไปครับลูกนี้ วรานนท์พรหมเสน ถึงเวลาแรกช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามา เรื่อยๆ ยังนำอยู่ สีฟ้า ครับและผู้ตัดสินวิรุณสังหยงปานุเวศหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาได้ครับนัดที่3นัดสุดท้ายของทุกทีมนะครับผลปรากฏว่าเสื้อสีฟ้าครับอบต.โป่งน้ำร้อนนำอยู่1-0จากผู้เล่นหมายเลข27ครับวุฒิพัฒน์ชื่นวงศ์ พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ฟังเพลงเพราะๆจากเครื่องเสียงเพราะๆสัก